เป็นเงิน 1,000 บาทบ่เพิ่นไปซื้อเครื่อง
นั่นเด้อ ตอนนี้ก็ นั่งท่าน้องเสียโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องฟาร์มสิขอโตวไปเบิ่งน้องก่อนเนาะเข้าไปในเฮือนพุ่นแหละทุกคนเอ้ย แต่กองอย่าตามมาเด้อ น้องอาเซียเนาะ
FC พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเอ็นดูเนาะอีตนสงสารเนาะ
ทรงใหม่เสื้อใหม่ สุดใหม่หมดเลยมื้อนี้ ดีใจบ่อาเซียได้สุดใหม่
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no
เฮลโลสบายดี สบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนเลยเนาะสบายดียามแลงทุกคนเอ้ย
ถนนสายนั้นที่ทอดยาว
ตอนนี้น้องฟาร์มเองเนาะก็อยู่ที่เฮือน
มีเรื่องราวของความเป็นจริง
ของน้องเซียเนาะหรือว่าน้องอาเซียที่หลายคนรู้จักแหละทุกคนเอ้ยมาฮอดนี้
มีเงาไม้เอาไว้
ก็บ่มีไผอยู่เลยทุกคนเฮือนเนาะคือว่าบ่ล็อกแต่ว่าบ่มีคนอยู่
ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้
แล้วก็บ่กล้าเอิ้นอีกเนาะทุกคน
ยามอ่อนล้า
เอาแบบนี้เอาซะเนาะทุกคนเนาะจักหน่อยน้องฟาร์มสิกลับมาใหม่เนาะที่มาหาน้องมื้อนี้นี่ก็มีทาง FC ของไอ้เพิ่นเนาะหรือว่า
ทะเลสีครามที่ทอดจาก
วิถีลาวเหนือเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ไอ้เพิ่นซื้อเสื้อผ้ามาให้น้องน้องฟาร์มเองก็บ่ฮู้ว่าเป็นจำนวนเท่าใดเนาะแต่ก็มานำกันทุกคนเป็นทีมงานเดียวกันเนาะแล้วก็ซื้อเสื้อผ้ามาเยอะแยะมากมายเลยแหละทุกคนเลยหิ้วมาเนาะอยู่พุ่นก็เลยมาส่องเบิ่งน้องก่อนกะสิเซอร์ไพรส์น้องหั้นแหละทุกคน
เห็นความรักฉันบ้างไหม
แต่ว่าน้องบ่อยู่เนาะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปที่เฮือนน้องป้าติ้งก่อนเนาะไปดิ้นนำน้องป้าติ้งก่อนว่าน้องป้าติ้งเฮ็ดหยังเพราะว่าดนแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ไปหาน้องก็สิไปแวะดิ้นนำน้องก่อนเนาะทุกคนโอเคเนาะไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยเนาะทุกคน อันนี้นี่ก็เป็นเฮือนของน้องไปเยี่ยงแหละก็ คือเก่าเนาะทุกคนเนาะคือกันกับน้องเฮือนน้องเสียเลยบ่ใส่กุญแจเนาะบ่ล็อกประตูแต่ว่าบ่มีคนมิดๆเงียบๆคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้ก็ว่าสิไปหาน้องป้าติ้งก่อนเนาะแต่ว่ามาเจอน้อง อาเซียอยู่ แคมทางเนาะไอ้เพิ่นจะไปเห็นน้องอยู่ไส
ไป สบายดี เห็นน้องอยู่นี่เด้ ผู้ที่ไปหาอยู่หันเราก็เลยเห็น
พอดีไป หันแล้วพอดีเห็นน้องอยู่หันเนาะ สบายดีซองค่อยงามๆแต่แม่ไอ้เพิ่น แนะนำตัวอีกเทื่อนึง
อ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฮะ โอ้เนี่ยเห็นน้ำห้งเลยเนาะบรรยากาศสบายดี
ปาดเถอะ โอเคนี่ น้องๆมารอท่าแล้ว คนนึงบ่ใส่เสื้อเมื่อกี้นี่เห็น บ่ใส่เสื้อเลย
อ๋อเด็กๆสบายดีเด็กๆสวัสดีเด็กๆ เงินเป็นเงิน1,000 บาทบ่เพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของก็ได้หลายโตอยู่เด้นี่ บ่เพิ่นก็ซื้อผู้ดีเลย เกินไป10,000 กีบพี่น้องบ่เป็นหยังเกินไปเล็กเล็กๆน้อยๆ บ่ฮู้ว่าเจ้าสินุ่งได้หรือบ่ถ้าเจ้านุ่งบ่ได้ละอ้ายสิเอาไปเปลี่ยน เจ้ากล้าว่านุ่งได้บ่ ลองแทกดูว่า ได้อยู่ดอกเนาะ ผู้ดี ผู้ดีเป็นขาเขินมันขาเขินมันเท่ดีอะนะ มันไอ้ตั้งใจให้มันเป็นขาเขิน ผู้ดีเนาะ ถ้าเกิดว่ามันบ่ผู้ดีก็ใส่ L เอาเนาะ ใส่ L เข็มขัดเอานะ โอเค เอ้ยบ่อยู่เนาะ เพราะว่ามันมีของเอ้ยเจ้านำได้นี่ส่งนี่ นี่ ตัวนี้นี่เบอร์ อันนี้150น่าจะเป็นของเอ้ย อันนี้ไอเอาหัวยืดเพราะว่า ยันเจ้านุ่งบ่ได้ยายให้อันกินพอหอมปากหอมคอก่อนแล้วยังยายให้อีก ฮะ วัดเจ้า <laughs> เอาขนมนะ ไว้จังยายให้น้องอีก
นั่นเด้อ ตอนนี้ก็ นั่งท้าน้องเสียเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนาะทุกคนเนาะยายก็นมให้น้องๆกะนั่งกิน กำลังแกะกินเนาะยังแซ่บนัวเลยเบิ่ง ตัวกับมอมแมมขนาด โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องฟาร์มสิขอโตวไปเบิ่งน้องก่อนเนาะเข้าไปในเฮือนพู้นแหละทุกคนเอ้ยแต่กองอย่าตามมาเด้อ <laughs> กองอย่าตามมาเด้อ นุ่งได้อยู่บ่ เออยังบ่ได้เจาะ แม่นบ่ วันนี้ยังบ่ได้เจาะ เจาะได้แล้วบ่ เจาะแกออกก่อน มีอันตัดบ่เลย ได้แล้วพอดีเลย ใส่ พอดีเนาะพอดีบ่ใหญ่น้อยนึง
โอ้ออกมาแล้วออกมานอกด้วยออกมาพี่ เอาเสื้อลง
พอดีแล้ว
เออผู้ดีเลยแอลก็ผู้ดีเลย
อืม
อ๋อโอเค โอเคโอ้งามงามงาม
นี่
ภาษาม้งว่าในไหนงาม ยงเย้า ยงเก้าเนาะเออ
ชุดใหม่
ยงเก้า
ชุดใหม่น้องอาเซีย
ยงเก้าแปลว่างาม ไอ้ว่าบ่ถึกเนาะ โดยโอเคขอบใจอ่ะ
นี่เลยเต็มสุดเลย
น้องเพิ่นขอบใจแล้วพี่น้องเอ้ยขอบใจอ่ะ FC พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเอ็นดูน้องที่ตนสงสารน้อง
น้องอาเซียเนาะ ทรงใหม่เสื้อใหม่ สุดใหม่หมดเลยมื้อนี้ ดีใจบ่อาเซียได้สุดใหม่ ดี <laughs> สุดใหม่เป็นตาแพงเนาะทั้งทรงใหม่เสื้อใหม่นี่เข้าสุดเลย ซื้อได้เลือกได้ถูกต้อง สุดยอด
โอเค อันแสดงว่าอันเบ้าเพื่อนอันเลือกอันให้น้องนี่เลือกเทือก
<laughs> อ่า
เพราะว่าเบ้าเพื่อนคิดว่าน้องสูง140เซนบ่เกินนี้ก็ประมาณนี้140เซน จากอันนี้ขึ้นมาประมาณ140เซนเบ้าเพื่อนก็เลยเลือกทรงให้เบ้าเพื่อนก็เลือกให้มันอยากให้มันเป็นขาเขินหน่อยนึงก็ผู้ที่เอามาก็ผู้ที่เป็นขาเขินผู้ดีเลยแอลก็ผู้ดีเลยคำมันรวมก็ใส่แอลแต่ว่าอันนี้ผู้ดีเนาะ
อ่า
แล้วก็เสื้อก็นุ่งได้หมดเลย โอเคเนาะ เอาขนมให้น้องอีกก่อนเอาขนมอันนี้ไอเอามาอัน
โอเค
มาปั่นกันกินอันนี้ เอาไอเอาให้อีกนี่เอานี่เอาขอบใจด้วยนะขอบใจด้วยนะ <coughs> เราว่าบ่เป็นเด้ สมพอ อ่ะขนมเอาขอบใจเด้อขอบใจเป็นบ่
คนนี้เราเว้าบ่เป็น
เด้อเสื้อตัวนี้
เพื่อนเราอยู่ไส
อ่ะขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เราเว้าบ่เป็นเนาะคนนี้
ฮะขนม นี่คนนี้ฮู้เฮ็ดได้เพิ่นขอบใจ
คิดถึงสวรรค์
ขอบใจเฮ็ดแบบนี้ขอบใจ
นั้น
โอเค
ใจจะขาด
อ่ะ
อยู่แล้ว
ขอบใจเฮ็ดแบบนี้
ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา
อ่ะขอบใจก่อนนี่เฮ็ดแบบนี้นี่ขอบใจเด้อนี่
ลาวัน
ว่าเจ้า
ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดินเหมือนว่า
ให้เอื้อยเลย
เอาให้ไว้แก้ให้
พระอินทร์นั้นลงมาปัน
แกะพร้อมเลย
ให้อายนอนฝัน
น้องเสีย
ถึง
เลย
น้อง
เอาไปปั่นเจ้าเอาไปปั่นอ้ายจะกินเลยเด้อ
หัวใจอายนี้แม้นมีทางถอ
เอาอีกบ่เอาซะ
ด ออกได
โอ้อีก
้
<laughs> ก็สิสูงแล้ว
อายขอถอดไว้ให้นวลน้องนาง
นี่ทรงตัวใหม่ของน้อง
อันนี้เด้อ
ครอบคร
อันนี้เสื้อผ้านี่เจ้าจื้อได้อยู่บอกว่าของไผมี
ทรงตัวใหม่ของน้องเนาะอันนี้นะ
จะอยู่ขอบฟ้าถิ่นแดนใด
ของไผแน่ จื้อเนาะขอผมขอบใจเจ้าจื้อได้เนาะเสื้อผ้าอันนี้ของเอื้อยอันนี้
ถึงจะแสนไกลอายก็จะต้อง
แล้วก็อันนี้กับของเจ้าแล้วก็ของ
กลับมาหาน้อง
น้องผู้หญิงนั้น แล้วก็ของน้องเสื้อสีส้มนี้
จากวัน
แล้วของน้องล่า
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เอาเสื้อผ้าให้น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็แจกขนมเด็กๆไปแล้วน้องเพิ่นก็เปลี่ยนชุดให้เบิ่งนำได้ทุกคน เนาะก็
น้ำใจอายไหล
มีกางเกงยีนสองโตเนาะ
มานั้น
มามือกล้อง <laughs> เข้ามามือกล้อง ชุดที่ซื้อให้น้องเนาะก็มีกางเกงยีนสองโตแล้วก็มีเสื้อประมาณ 4-5 โตนี่แหละแล้วก็มีชุดให้เอื้อยแด่เนาะแล้วก็มีอีกหลายๆอันน้องเพิ่นก็ลองให้อยู่เนาะ ก็ลองให้เบิ่งแล้วแล้วก็น่าฮักดีทุกคนเลย
เวียงจันทร์สวรรค์
มามื้อนี้เนาะก็บ่เจอน้องไปเยี่ยทุกคนบ่เจอน้องเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะมื้อหน้าสิมาใหม่ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้เนาะหรือว่า EP นี้ EP เดียวนั่นแหละทุกคน <laughs> น้องฟาร์มเองก็สิขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หลายๆเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบันห้วยแกง
สายน้ำของไหลหลัง เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอายไหลมานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสา น อย่าปล่อยอายเลยผ่านแดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด ขอบฟ้า แต่อายจะมาคู่เคียงดวงใจ ต่อให้ดินน้ำมากีดกันเหวป่าผาสั้นกันเฮาเอาไว้ หากยอมข้ามได้